อยู่ข้างหลัง
ฮะ
คราวนี้มีงูเหลือมใหญ่ตัวเท่านี้
เหมือนเหมือนต้นไอ้นี่อะไรสำลีนะ
ฝันตรงนี้เลยนี่
ตรงนี้แหละ
ถูกหวยทุกงวดด้วย
ถูกหวยมาหลายงวดแล้ว
หูย
สามตัวมั้งสามตัว
โอ้โหตีหนึ่งมาถึงนี่เลย
ข้างล่างเป็นแปด
หึ
ข้างบนเป็นสาม
สว่างพอดี
ข้างล่างเป็นแปด
ได้หลับมั้งไหม
ข้างบนเป็นสามตรงไหนแม่ตรงไหน
โรคหมดภัยหายปวดแข้งปวดขา ขอมีโชคมีลาภมีเถิดสา
สาธุอ้าวอ้าวอ้าวลง
ผมมีหมอใบมาผู้ใหญ่เลย
ว่าเป็นทางโลดไอ้ทางลงมาจากเขาโน่นเป็นทางเก่า
ใบใหญ่มากเนี่ยนั่นมันยังไม่นี่ เวลาฝนตกหนูเอาใช้นี่เป็นร่มอะ
คราวนี้แม่นั่งอยู่นี่ ก็น้องสาวนั่งอยู่ข้างหลัง
ใบใหญ่ๆเลย
ฮะ
คราวนี้มีงูเหลือมใหญ่ตัวเท่านี้
เหมือนเหมือนต้นไอ้นี่อะไรสำลีนะ
ฝันตรงนี้เลยนี่
ตรงนี้แหละ เกิดมาไม่เคยมาเห็นกันลงมาเสร็จเขาจะมากินน้ำ
อืม อืม
คราวนี้ก็มาเห็นแม่กันเลยเขาตกใจเขาก็กลับไปหน่อยนึงเขาก็ลงมาเออกินเถอะ ลูกไม่ว่าอะไรหรอกลูกมาดูน้ำ
ครับ
อย่างนั้น อันนี้ก็เลย มาได้ดูใน ยูทูบ ใช่แล้วทางนี้ในฝันนั่นนะ มันจะมีกอไผ่ใหญ่อยู่ทางนี้
อืม
ทางนี้ก็มีทางลงมาก็มีกอผงลงแนงแล้วก็ ไม้ไผ่ก็หักลงมาอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
อืมเหมือนนี่เลยแต่ยายไม่เคยมาไม่เคยไม่ไม่
จ้ะ เมื่อเกิดมาถามเลยเลย
ไม่ได้ดูใน YouTube เลยว่ามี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 ปู่อยู่ตรงนี้อืม
ไม่เคยเพิ่งเพิ่งเห็นครั้งแรกเออ พอฝันเห็นแล้วก็มาเห็นอีก
ครับ
มาเห็นใน YouTube
เออ
ก็ดูใน YouTube ไม่นานก็
อย่าหันหน้ามาแม่ เดี๋ยวก็เข้ากล้องที่โทษดีแหละ
<laughs> ดูดูใน YouTube ไอ้ที่ว่า ไอ้ลูกไปหาแม่ยายคูณนั่นน่ะ
<laughs> ครับผม
เออก็เลยมาดูอันนี้ก็เลยมาเห็นก็เลยดูมาเรื่อยเลย
อืม
จ้ะเห็นแล้วพอไป
ส่วนมากเขาจะเวลาเขาเวลาเขาไปไป ไปขอโชคนี่เขาจะเห็นเลขบนหัวปู่ดิได้แม่ แม่เห็นไหมนี่
แม่เขาถูกหวยทุกงวดเลย
นั่นนั่นนี่ก็นี่นี่นี่ ถูกหวยทุกงวดด้วย
ถูกหวยมาหลายงวดแล้ว
หูย
เยอะด้วย
สามตัวมั้งสามตัวมั้ง
โอ้โหย
เนี่ยนะ
ไว้ที่แล้วก็ถูกสองตัว
เอฟซีเก่าแก่เอฟซีเราด้วยนี่ เอฟ ซี ยายคูณด้วยนี่
เอฟซียายคูณ
สองตัวทั้งสามตัวเลย
<laughs> อืม
โอ้ย
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
วันที่ผ่านมาเนี่ย
เขาถูกรายงวด
เพราะเขาลั่นค่าเขา
ขอนิดนึง
ลงมาละหายใจไม่ออก
ขอภาพนิดนึง
อืม
ต้องหยาดน้ำก่อนถึงมาได้
มาทั้งสองคนคู่
แต่ธรรมดาแม่ไม่เคยเดินถึงนี่สักที
อืม
เดินมาไม่ไหว
หันมางี้หันมางี้
เดินมามาไม่ไหว ปวดหลัง
ครับ
ใหญ่ก็ เจ็ดแปด เจ็ดเก้าอย่าง
สี่
เจ็ดสิบเก้า ย่างเจ็ดเก้า ถูกหวยบ่อยนะนี่นะ
เป็นตังบุญก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก
เป็นตะบุญเนี่ยแล้วงวดนี้แล้วงวดนี้งวดนี้คุณแม่ชอบเลขอะไร
ครับ มาจากไหนครับเนี่ย
จังหวัดกาญค่ะ
กาญจนบุรีเหรอ
จ้ะ
โอ้โหแล้วมามากี่วันแล้วเนี่ย
น่ะเลขสาม
มาเมื่อคืนตีหนึ่ง
ตีหนึ่งมาถึงนี่เลย
ข้างล่างเป็นแปด ข้างบนเป็นสาม
สว่างพอดี
ข้างล่างเป็นแปด
ได้หลับมั้งไหม
ข้างบนเป็นสามตรงไหนแม่ตรงไหน
หลับในรถ
ตรง
ชี้ดูหน่อย
จ้ะ
ตรงเนินจมูกลงมา
กาญจนบุรีโอ้
ตรงเนินจมูกลงมานะครับ
เอ่อรู้ได้ไงว่าที่นี่มี
ตรงบ่มหน่อยนึงอะ
เนี่ย หรือดูโซเชียล
ตรงเนินจมูกลงมา
จ้ะจ้ะ
จ้ะ
อืมเลย
ข้างล่างยังมันมัน
ก็อยากมาอยากมาเห็น
อยากมาเห็นเลยใช่
ก็จะเป็นเก้า
จ้ะ
ไหม
หืม
อย่างก็มันจะเป็นเก้า
มานี่จุดประสงค์คือมีอะไรบ้างอ่ะที่จุดประสงค์
เป็นเก้า
พอลองถ่ายโนลองถ่ายที่รู้
ที่มาเนี่ยอยากเห็นหรือว่า
<laughs> อยากเห็น
ถ่ายดูที่ว่า
อยากเห็น
จ้ะ
แม่เห็นเป็นเลขอะไรนะ
แล้วก็มีอะไรอีก
สามแปดเก้า
อีกไหม
สามแปดเก้า
อยากจะมาข้อโชค
เออนั่นแหละ
ตรงปลายจมูก
ข้อโชค
นั่นแหละ
นะครับตรงปลายจมูกสามแปด
โชค
จ้ะ
เก้า
ยังไม่ถึงปลายตรงตรงเป็นบ่มลงไปหน่อย
เคย
มองเนินๆข้างบนนั่นนะ
คล้ายๆมีเซนส์พิเศษหรือว่ามีเหมือนก็
จ้ะ
บุญสัมพันธ์กับที่นี่ไหม
น่า
โอ้ก็เพิ่งมา
อืม
น่าจะมี
เห็น
มีอ่าอันนี้ก็เป็น
เดือน เดี๋ยว
ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้
ฝัน
จ้ะ
ชมครับก็ใช้วิจ
พฤษภา
วิจารณญาณในการรับชม
มิถุนา
จ้ะ
มิถุนา
ด้วยนะครับ
จ้ะ
ซึ่งหินที่มองเห็นอยู่
ฝันเดือนมิถุนา
ฝันเดือนมิถุนามิถุนา
นี้นะครับก็
ต้นเดือนมิถุนา
กรกฎาสิงหากันยาอืม
หินที่มีลักษณะเหมือนหัวงู
ฝันก่อนตั้งหลายเดือนนั่นเนาะ
จ้ะ
บอกเลยโอ้ยปู่เอ้ยปู่
เอาใหม่อีกทีนะเอาใหม่อีกที
นาคายานาคีหรือปู่พญาเทคน้อยก็ขอให้ลูก
มาตรงนี้ครับมันมันจะได้เหมือน
แข็งเดียวแข็งแรงขอให้หมดโรคหมดภัยหายปวดแข้งปวดขา ขอมีโชคมีลาภด้วยเถิดสา
สาธุ
ธุ
ตกลงคุณแม่เห็นเป็นเลขอะไรนะ
ใช่ใช่ ตรงนี้ยืนยืนผิดตรงนี้
อีกที
เออปล่อยช่องว่าง
แปดสามเก้า
ยืน
แปดสามเก้าตรงปลายจมูกไม่ถึงปลายจมูกดีนะครับ
จ้ะนะตรงบ่อมนะ
อ่า
ตรงบุ๋มๆนั่นนะ
นะ
ไม่เออเออไม่ไม่
แปดสามเก้านะครับ
เออพอพอ เราเริ่มนะ เหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวคุณแม่เห็นนะเดี๋ยวเรามาสังเกตกันอีกทีว่าเลขที่คุณแม่เห็น
เดิม สวัสดีครับ
ตรงนั้น
แต่สามไม่ชัดแค่นี่ทำก็แปด
มาจากไหนครับ
สามแปดนั่นนี่
โอ้กาญจนบุรี
สามแปดชัดมาก
โอ้มากี่ชั่วโมงเนี่ย
แต่หวยมันออกสัญจร
ตีหนึ่งมาถึงนี่
หืม
สว่างพอดีเลย
หวยออก หวยออกสัญจร
หลับในรถ
หวยสัญจร
แล้วกินข้าวกินปลากัน
จะมี
มันออกไอ้จังหวัดกำแพงเพชรบ้านแม่
หรือยังครับเนี่ย โอ้ยังเลยเหรอ
อืม
รู้ได้ยังไงว่าที่นี่มีเหมือนลักษณะเหมือนงู
ออกชากลางเรา ไม่คิดว่ามันจะเบิ้ล
เอาละนะครับ
เราดูตามโซเชียลแล้วก็อยากจะมา
ไม่เบิ้ลก็หาม
ไม่เบิ้ลกระหาม
จ้ะ
ง่ายไหม
เอาละงวดนี้ไม่เบิ้ลกระหาม
อย่าว่ากันเด้อ
ครับไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
สวยสวย
เดี๋ยวแม่ก็มาให้โชค
ที่จุดประสงค์หลักเลยที่มาเพราะอะไร
พอมาปุ๊บเนี่ยนะ
อืม
โชค
ถอดออก <laughs> เสื้อออก
แล้วคือนั่ง
อืม
ข่มใจไว้โหสิโหสิลูกเดียว
เอออยากมาเห็นด้วย
อืม
มันสั่น
ใช่ไหม
ครับ ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้
จ้ะ สั่น ก็ข่มใจเอาไว้บอกไม่ต้องมาผ่านนะปู
อืม
ชมครับ
ลูกมาแค่นี้ลูกก็เป็นบุญตาบุญใจแล้วอะ
เรา อ่าคือมันหลากหลายความคิด
และตรงไหนที่เขาถ่ายคลิปที่ว่าเป็นก้อนหิน
นะครับ แต่ทางวิทยาศาสตร์ทางธรณีวิทยาก็
ลงมาเป็นหัวปู่ลงมาแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นก้อนหินนะที่ไอ้กรมเขาเรียกอะไรนะ
เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ว่าความแคลกความแคลก ความแคลกอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่า
คุณธรณีวะ
พญาเออกรมมันไอ้
ในลักษณะนี้
นั่นเนี่ยธรณีนะสำรวจที่ดิสำรวจดิน
ตามที่ผมได้ซูมให้ดูนะครับก็มีคล้าย
อืม
สำรวจป่าน่ะ
จริงๆเหมือนจริงๆแล้วก็มีหลายคนที่
เขามานั่ง ก็เห็นตัวเดียวนี่
ได้โชคลาภจากที่นี่ไปก็หลายท่านนะครับมากมาย
อืม นะครับก็ขอบคุณคุณยายมากครับ
ดูดูจาก
จ้าจ้าจ้า
นะ
มาเอาอะไรมา
ปู่จะผ่านไม่ยอมให้ปู่ผ่านครับแต่ว่าปู่ก็ให้เลขแล้วแหละ
เป็นส่วนของ
เนาะ เที่ยวหน้าขอให้ได้ไหมนี่แม่เด้อ
เพจเราติดต่อนะครับจังหวัด
สาธุขอ
สาธุสาธุ
พิษณุโลกกับเพชรบูรณ์ติดต่อกัน
ให้มาเลย ปิดกล้องซะ
ครับผม
ยังไงก็ขอให้ได้โชค
เอาโอเคครับนะ
อันนั่งคุยกันกระยาย
ลาภ
อืม
ชีไปเดินไปก่อนเนี่ย
เต็มเลยนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
นั่งคุยกัน
ครับสวัสดี
แม่ถ้าฉันถูกหวยฉันจะซื้อรถตู้แล้วแกจะไปจอดไหน
มีนั่งตรงนั้นนะก็
นี่
จอดนี่แหละวะ
นั่งนั่งนั่ง
จอดนี่เนี่ย
โอ้โหรางวัลเร็วไปเนี่ย
อืม
นั่งนั่งผมนั่ง
ข้างหน้าเสียงเมะ
อืม
มาข้างหลังแม่
ครับ
มันมาพิษ พิษตัวเดียวพิษหนึ่ง
พิษตัวเดียวเลยนี่
พิษหนึ่ง เมื่อแล้วนี่ได้โต๊ด
คุณแม่เห็นเป็น สามแปดเก้าตรงนี้ไหม
กันนั่นนะตูดลงมานี่นี่
ไหนไหน
เนี่ยตรงนี้
โอ้เนี่ยจะงอย
นี่ก็สามจัดจัด
อืม
เอ หมายเสียง
นี่ปุ
อืมเนี่ยเนาะ
ปุ
ช่องลุงลุงยุทธพาเที่ยวนะ
นะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้คุณยายโชคดีนะครับเดินทางปลอดภัยมีโชค
สาธุลูก
นะครับ
เลิกคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง
ก็ เออ
ใช่คุณยายโชคดีทุกงวดเลย้
โอ ทุกงวดเลยดินี่ คนมี ทางจะผ่านไม่ยอมไม่ผ่านอ่ะขอบคุณครับคุณยาย
จ้า
ป้าเดินทางปลอดภัยไปไหนกันต่อครับนี่
ขอบคุณค่ะ ว่าจะเที่ยว
ไปอะไร
อะไรล่ะไอ้ตรงที่
ที่มี
ที่มีดอกไม้สวยๆอะไร
ดอกไม้เยอะๆผาซ่อนแก้ว
ผาซ่อนแก้วอืมไปครับเชิญครับ
ผาซ่อนออกจากผาซ่อนแก้วก็จะกลับบ้านของหลานไปกำแพงเพชรแล้วก็ย้อนไปจังหวัดตาก
โอเคโอ้จะไปฟังหวยที่กำแพงเพชรเลยใช่ไหมวันนี้หวยสัญจรนะหวยสัญจรอยู่ที่กำแพงเพชรยายบอกว่าจะต้องมีหาบไม่หาบก็หาม เอารอดูครับรอดูแต่คุณยายก็ให้โชคเรามาแล้ว
อะไรไม่รู้
วันจันทร์ ใช่ไหม เรียกออกวันจันทร์ไหมพี่
เออใช่มั้ง
อ่ะนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะก็อยู่ที่ดุลวาสนาทุกท่านที่จะ อ่า โชคจะถึงใครก่อนนะมาครับดูกันชัดๆอีกทีว่า เลขที่คุณยายนะ เอฟ ซี เก่าแก่นะ เอฟ ซี ยายคูณนะ เห็นเป็นเลข ตรงจะงอยท่านนะแปด สามเก้า นะ ลึกเรื่องแปดนะแปดสามเก้า นะพาชมบารมีปู่ทุกวันครับวันนี้เราจะมาอัปเดตปู่ให้ดูทุกวันครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายถ้ามีโอกาสนะครับเราจะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูทุกวันก็วันนี้ก็ วันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับวันนี้ก็รอตอนบ่ายครับเอพัฒสินจะมานะ จะมาเปิดพิธีอะไรยังไงจะได้เลขตัวไหนเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อครับสำหรับวันนี้ก็คือเลขจากยาย ได้มาคือสามแปดเก้า แปดเก้าสาม แปดสามเก้านะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ ขอให้ท่านโชคดีก็ฝากติดตามทางเพจรัชนีชาแนลแล้วก็ YouTube รัชนีชาแนลเพื่อไม่พลาดเลขเด็ดเลขดังทั่วอาณาจักรประเทศไทยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ